คอนกูไอ้สัตว์
หลังสอนอหลังสอนอไปทางเหินสไปซ์
เหี้ย คอนกูอ้าว
ปูนตอนเนี้ย
ตึกแดงชั้นหนึ่ง
ใต้ตึกแดงพี่ชั้นหนึ่งไปตึก
บอสลงเลยบอสลงเลย
ผมเพื่อนหน่อย หน้าตึกปูนหน้าตึกปูน
ขึ้นมาเร็ว
ไปเลยไปก่อนไปก่อน
ไปพี่ แล้วไปแล้วสวยเทรดแล้ว
ว้า คอนกู
โอเวอร์อยู่เหินโอเวอร์ทางสาราแดงไม่ใช่เหินโอเวอร์แล้วสาราแดงหน้าตึกลุง
เหี้ย
ซ่อมเลยซ่อมเลยบอส
ตัว
พี่สไปแท็บข้างหน้า
คอนก
ตึกลุงมีสไปแท็บ
ู
ไปทางเหิน ไฮเวย์โรงพยาบาลแล้วตอนนี้
เฮ้ย
ไฮเวย์โรงพยาบาลนะ
เทสลาเอาให้
ขี่ขึ้นไปทางเหินใหญ่ตำรวจตามหนึ่งคัน
โอ้ยมันโลกแล้วมันโลกแล้วคุณตำรวจใจเย็นดิโอ้เสียดาย
ไฮเวย์เหินใหญ่ไฮเวย์เหินใหญ่ ตรงข้างล่างไม่ได้ขึ้นนะอยู่ข้างล่างเส้นข้างล่าง
ไม่คอนกูไอ้สัตว์เหี้ยคอมคอนหาย
ตำรวจตามอยู่พี่คัน
ไป
ร้านค้าผับ ม่วงอ่ะผับตรงกลางโรงพยาบาลซัมเดย์ตอนนี้
ไอ้เหี้ย
อยู่ละ
ไม
ข้างๆโรงพยาบาลซัมเด่ย์ที่ตึกปูนู
คอนก ไม่นะ
ไปทางหลังโรงพยาบาลซัมเดย์
แต่ตำรวจทำดีสุดแล้วไอ้เหี้ยตำรวจอะเก่งแล้ว
ตำรวจตามนะ ช่วยหน่อยมาช่วยโคบหน่อย โรงพยาบาลซัมเดย์อยู่นะ พาวไปทางพาว
ไม่กลัวเสียหน้าไงพูดไว้ก่อน
มันอยู่ไปทางหน้ากระดาษกลาง ที่หลังกระดาษกลาง วนร้านค้าตรงผับ ร้านค้ามือหนึ่งร้านรถ
เนี่ยดูเอาเว้ยไอ้เหี้ยควรโดน nerf ก็ไอ้สัตว์
แลนด์มาร์กตอนนี้อยู่แลนด์มาร์ก วนอยู่ แถวสอนอแถวสอนอวนอยู่ข้างสอนอเลย ศพเยอะนะ
คอนกู ไอ้สัตว์
หลังสอนอหลังสอนอไปทางเหินสไปซ์
เหี้ย คอนกูอ้าวโอเคกูตายยากไอ้สัตว์ พวกคนตายยาก เป็นไงล่ะรุ่นใหญ่ปะล่ะ ไม่ยอมเข้าตู้อ่ะ คอนกูไอ้สัตว์ อ้าว คุณหมอมีข้าวครับมีข้าวไหมครับ
ฮัลโหล ไม่มีเลยครับ
ผมครับต้องไปตู้หรือเปล่า
อ๋อใช่ใช่เดี๋ยวผมไปส่งที่ตู้ อ่ะแล้วทำไมถึงเด้งมาอยู่นี่อ่ะ
เออน่ะผมเด้งไม่หยุดเลยตอนเนี้ย
อ๋อมันเด้งออกมาเองใช่ไหม
อ่าใช่ ไม่รู้เหมือนกันมันแล้วมันยังไม่ยอมเข้าตู้
อ๋อแป๊บ
เฮ้ยเชี่ยมันกระพริบตาไม่หยุดเลยวะ ว้าแต่ผมไม่มีข้าว
เอาตู้ไหน
ไปข้างท่อเหรอพี่
มีข้าวเปล่า มีข้าวไหม
ไม่ครับไม่มีข้าวแต่ผมจะไม่ตายมั้ง
เชชูมีไหม
ต้อ งกินทันอ่ะ
มี ข้าวมี
อ่าให้เขาหน่อย
ผม 723ครับ723
น่าจะทันอยู่นะ
ขอนกูเหี้ยไอ้สัตว์ขอนหายคุย
กินก่อนกินก่อน
ทางครับทางครับ อ้าวนายกว่าไงครับ อ้าว เวงำอ้าวว่าไงครับผมแล้วมาคุยได้ด้วยเหรอ ไม่ครับ
อันนี้
อ๋อนี่ครับคู่กรณีผมใช่
เรื่องใช่เรื่องใบเพราะว่าไข่อะก่อนให้ใบไข่ก็เรียกเขามาคุยก่อนว่าอ่ะเออมันเกิดเหตุการณ์อะไรยังไงขึ้น
ผมไม่ยอมครับผมไม่ยอมครับผมไม่ยอมเขาชนผมแล้วเขาก็บอกว่าอย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องซึ่งเขาไม่ขอโทษผมเลย ผม
ขอโทษไปแล้วครับ
ไม่ครับพูดกับหมอครับ แล้ว
ผมขอโทษแล้วครับผมขอโทษแล้ว
ไม่ผมมีหลักฐานครับผมมีหลักฐานว่าเขาพูดกับผมว่าอย่าร้อง
ก็ผมขอโทษแล้วครับผมขอโทษแล้วขอโทษแล้ว
ผมไม่รับครับผมไม่รับครับ
ผมขอโทษแล้วครับแล้วผมก็ชนแบบผมภาพไม่ตรงด้วยแล้วผมก็ขอโทษแล้วผมก็
ไม่โอ้โห ภาพไม่ตรงแต่ผมวิ่งอยู่หน้ารถอะนะ
เอา พี่วิ่งหน้ารถนะครับภาพผมก็ภาพมันไม่ตรงไงครับ
<laughs> ไม่รู้ครับนายกตัดสินเลยครับผมวิ่งหน้ารถประมาณ10 วินาทีครับกว่าผมจะโดนชนนะแล้วคือเขาชนผมเขาหัวเราะเยาะผมด้วย
ภาพไม่ตรงแล้วผมก็ขอโทษแล้วออกมาคุณก็ยังมาบอกว่าชนได้ชนเหรอ
ไม่ครับผมไม่ยอมครับ เพราะว่าผมบอกกรณีนี้ก่อน
โอเค
ผมอะเคยชนมาลีแล้วผมอะก็ขอโทษแต่ทีเนี้ยผมก็บอกว่าภาพไม่ตรงแต่ฝั่งนู้นเขาก็แจ้งซึ่งผมก็ยอมรับครับว่าโอเคงั้นถือว่าผมยอมรับแล้วกันอันนั้นตอนนั้นพี่เอ็กเป็นคนให้ผมมั้งใบเหลืองอะ
อืม
ใช่แล้วกรณีเขานี้ผมเขาเห็นผมตั้งแต่ผมวิ่งตั้งแต่บันไดอะ เขาขับดอสสีดำครับแล้วเขาก็ชนผม
ก็ผมล่วงลงมาไงผมล่วงลงมาแต่แล้วตอนที่ผมออกไปภาพคนอยู่ขวา
โอเค งั้น
มือ
Diamond Head ก็ที่บอกใครมาว่าภาพไม่ตรง ก็ไม่มีวิดีโอหรือ protect ของตัวเอง แล้วก็ ทางฝั่ง Diamond Head ถามว่าขอโทษไหมตอนเริ่มแรกที่ไข่ดูนะคะ เขาขอโทษนะขอโทษขอโทษแล้วก็ขอโทษหมอถ้าที่ไข่ฟังไม่ผิด แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าสุดท้ายอะเออมันสามารถแจ้งใบได้อยู่แล้วถ้ามันผิด
ใช่ครับผมติดใจตรงที่เขาบอกผมว่าอย่าร้องครับผมก็เลยไม่ยอมครับ
แล้วที่ไข่เรียกมาคุยเพราะว่าทางฝ่ายไดมอนเฮดเขายืนยันว่า ภาพไม่ตรงไข่ขอหลักฐานแล้วเขาไม่มีเขาก็เลยไข่ก็เลยคิดว่าควรจะคุยกันเผื่อแบบ ภาพไม่ตรงจริงๆหรือเห็นใจอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ยอมครับไม่ยอมครับไม่ยอมครับไม่เห็นใจครับ
โอเค
ไม่เห็นใจครับ
งั้นก็พี่เดย์ส่งพี่เซิร์คที่ตู้ปลาค่ะ แล้วก็เราแยกย้ายครับเดี๋ยวพี่ให้ใบ
ขอบคุณครับนายก
แล้วมันเดี๋ยว นะครับไปหนึ่งโหลมติ
ขอบคุณครับ ขอนกูขอนกูหายขอน เฮีย
เป่ามาแล้วค่าเนื้อด้วยกระเป๋า 109
โอเคครับ โอเคครับ โอเค109เฮียโดนทวงเงิน ขอกูหายไปนะได้โปรด ขอถ่าย
พี่อานนท์กระเป๋า
ไอ้เหี้ย ตอนทำยังลื่นเริงอยู่ไอ้สัตว์ สมควรสมหน้าไอ้เหี้ย ตอนแรกยังไม่แจ้งหรอกถ้าไม่พูดว่าอย่าร้องอย่าร้องอ่ะเอาจริงนะเว้ยผมเฉยๆอยู่แล้วแต่แบบ ทำผิดแล้วจะมาพูดทำเหี้ยอะไรวะอย่าร้องอย่าร้อง ไม่ผมมาไม่ติดใจเว้ยถ้าสมมติว่าแบบขอโทษครับขอโทษแล้วคือขอโทษจริงนะมันไม่รู้หรอกว่ามันขอโทษหมอหรือขอโทษผมมันพูดว่าขอโทษจริงแต่แป๊บเดียวเท่านั้นอ่ะมันบอกผมว่าอย่าร้องร้องอะไรเฮ้ยอย่าร้องอย่าร้องซึ่งไอ้เหี้ยมึงเป็นคนชนกูนะเว้ย มันเอารูปมารวยไม่ได้อยู่แล้วอยู่มาพูดกับผมหมาแบบนี้ก็รับสภาพไม่เคยแจ้งใครนะแต่นี้หมาเกินรับไม่ไหว ไม่เคยแจ้งใครนะหลายปีมากๆแล้วที่ไม่ได้แจ้งใบใครอ่ะอันนี้คือต้องสุดแค่ไหนผมแจ้งใบอ่ะ
เซิร์ฟเอากันถึงใบเลยนะพี่
เลือนเกินไงรับไม่ไหว
จริงปะเนี่ย
เออกูไม่เอารูปมารวยด้วยด่ากูอย่าร้องตอนแรกกูก็เฉยๆนะแต่น้องมึงด่ากูเองอ่ะ ชนกูแล้ว
พี่เอาใบจริงเลยเหรอ
เออมึงก็แจ้งเลยถ้าฝั่งกูทำผิดอะไรก็แจ้งเลย แจ้งได้น้องทำผิดก็ต้องโดน
แจ้งไง
ไม่กู
เราก็เล่นกันเดือดอะแต่ไม่เป็นไรแต่ไม่
ไม่เคย ไม่กูไม่เคยแจ้งใครอยู่แล้วไม่เคยแจ้งใครอยู่แล้วกูบอกเลยแต่ตอนนี้ไม่ไหวจริง
ไปไปมุ่งมามุ่งมาเอาไปที่ไป
เดี๋ยวหน่อยพี่
เกินไปเกินไปมันชนกูไม่ขอโทษด้วยด่ากูอีก
ไม่หรอพี่
พี่เต้ครับพี่ขอโทษแทนน้องด้วยครับ
โทษด้วยครับพี่โทษด้วยครับพี่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เท่าไหร่วะตัวนี้
เป็นยังเนาะเป็น
อ้าว
ยังเนาะพี่ก็บอกลา
อ้าว ว่าไง กูโอ้ยสัตว์มันเอาค้อนกูบอกแล้วดิอย่าตึงเกินดิมันเอาค้อนกูหายเลยดิสัตว์มันโกรธไอ้เหี้ย
เอามันไม่มีเนี่ยมันไม่มีบัตรประกันเหรอ
ควาย บัตรประกันเหี้ยอะไรค้อน150,000บัตรประกัน200,000มึงจะพกทำเหี้ยอะไรล่ะบัตรประกันอะ
ไม่มันมีบัตรประกัน50,000ของคอร์สมั้ง
เอาเหรอเอาช่างมันช่างมันแต่กูค่อยไปซื้อใหม่อ่ะใช่เหรอมันมีบัตรประกัน50,000ด้วยเหรอแต่รอบนะ
ไม่รู้อ่ะกูไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะคอร์ส
ไอ้เหี้ยมันเอามันลันจัดอะดิกูมันลันจัดอะดิ
มันโหดจัดเลยเหรอมันโหดจัดเลยไง อ่ะกูไม่ได้พี่มันกูไม่ได้มันกูโหดจัด
เออผมไม่เคยแจ้งใบใครเลยจริงๆไปถามนายกได้ผมไม่เคยแจ้งใบใครเลย ต้องสุดขนาดไหนเอางี้ดีกว่าต้องสุดขนาดไหนดีกว่า ผมไม่เคยแจ้งใบใครเลยจะโดนเอาเปรียบจะโดนนู่นนี่นั่นจะโดนเหยียบผมก็เคยโดนเหยียบแล้วโดนห่อมาเหมือนกันผมก็ ไม่เห็นจะต้องแจ้งใบเลยถ้าเขาฝั่งนู้นเขาแบบว่าเขาอินเกมใช่ไหมเขาด่าผมเต็มที่แต่เวลาเขาทำผิดเขาขอโทษผมเงี้ยผมก็พร้อมจะให้อภัยอยู่แล้วผมโกรธไวนะแต่ผมก็หายไวเหมือนกันผมเป็นคนแบบนี้ ซึ่งอันนี้ชนผมเหยียบผมแล้วมาแบบยังร่าเริงอยู่อะยังแบบยังรู้สึกดีใจอะ
เซิร์คเซิร์คมาโทรศัพท์มีโทรศัพท์ยัง
ไหน
มีโทรศัพท์ยัง
723โอ้ยไม่ต้องรอรับหรอกไม่มีอะไรแล้วในตัว
อันนี้เอาไว้วิ่ง เอาM100เปล่า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาบังไม่เป็นไรมีข้าวป่ะบังมีข้าวป่ะอยากได้เนี่ยข้าวกับสบู่อะบัง ขอบคุณครับ Thank you.
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วก็ช่างมัน รับสภาพบอกให้รับสภาพ